พามาชม Revo ตอนเดียวหล่อๆอีกหนึ่งลำครับผม 2.8 4x4 นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาครับ อยู่ที่ 749,000 บาท ยังไม่รวมอุปกรณ์แต่งนะครับ ลำนี้แต่งไปประมาณ150,000นะครับ ยางอีกประมาณเส้นละ 8,000 ครับ คันนี้อัปเกรดยางเป็นโตโยโอเพนคันที่หล่อๆ คันนี้ จัดให้หล่อๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมของแต่งใกล้ๆกันครับผม จากแปลงหน้าไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับ ล้อจะออฟเซ็ตพอดีกับคิ้วเลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับหล่อๆครับ ยางลูกค้าอัปเกรดเป็นโตโย RT นะครับหล่อๆเลยครับลำนี้บันไดข้างติดตั้งให้ฟรี คอก Outlander นะครับ ตัวนี้ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมครับ เหลือบันไดท้ายนะครับ บันไดท้ายกำลังสั่งของนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึง หล่อๆเลยครับลำนี้ลูกค้าติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มนะครับ นี่ครับ ออกรถได้ทั่วประเทศทุกอาชีพนะครับ ลูกค้าเก่าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ หรือจะใช้เงินดาวน์100,000 200,000 300,000ทักมาสอบถามได้เลย ข้อมูลการผ่อน อุปกรณ์แต่งนะครับ สามารถรวมเข้าไปในราคารถได้เลย หรือจะจ่ายแยกก็ได้ครับ ก็จะไม่เสียดอกเบี้ยให้ไฟแนนซ์ จัดให้ครบจบที่ศูนย์หล่อๆแบบนี้เลย ภายในลำนี้นะครับ ลูกค้าทำการ ติดตั้งเบาะหนัง GR Sport นะครับ พร้อมกับแยกคอนโซลกลางนะครับ นี่ครับ แยกคอนโซลกลาง หัวเกียร์ GR Sport นะครับหล่อๆแบบนี้เลยเบาะหนัง GR Version นะครับ